กราบสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับ อยู่กับผม Zhevass และก็รายการสยองซะไม่มีนะครับ วันนี้ผมจะพาท่านผู้ชมไปดูคลิปของเหล่าบรรดา Youtubers นะครับ ที่พวกเขาได้ไปออกสำรวจตามสถานที่ที่มันน่ากลัวน่ากลัว เช่น โรงเรียนร้าง อ่า โรงพยาบาลร้างอะไรพวกนี้นะครับ และพวกเขาก็ได้เจอกับของดีที่พวกเขาไม่คิดว่าจะเจอนะครับ มันจะมีอะไรกันบ้างนะครับ แต่ก่อนหน้าที่เราจะไปดูกันนั้น ผมได้จัดกิจกรรมกิจกรรมหนึ่งขึ้นนะครับที่แฟนเพจก็คือผมจะแจกของที่น้องๆอยากได้นะครับ อยากได้อะไรก็เข้าไปอ่านดูในแฟนเพจผมได้เลยนะครับ ซึ่งกติกาอะไรเนี่ยก็หาอ่านได้ที่นั่นแหละ โอเค เพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับ มันจะมีอะไรกันบ้างนะครับ ก็ไปรับชมรับฟังกันเลย เย้ อันดับห้า คลิปนี้มาจากช่องวีจามาซึ่งวันดีคืนดี พวกเขาก็คิดอะไรกันอยู่ก็ไม่รู้ พวกเขาคิดว่าจะไปสำรวจป่าที่ออกข่าวว่าพบศพที่ถูกฆาตกรรมอยู่บ่อยๆ พวกเขาคิดว่าอาจจะไปเจอผีและคลิปของพวกเขาเนี่ยก็จะได้ดังระเบิดระเบ้อกันไป แต่ทว่ามันก็ผิดคาด เมื่อพวกเขาไปเจออะไรที่มันน่ากลัวกว่าผี
What do you mean?
Gonna.
Oh fuck.
It's a bin, it's a bin.
Oh shit. Hey yo, there's a fucking axe on this as well.
Yo, yo.
Oh shit.
Oh shit!
What do you mean? Shut up, bruv. What?
Hey, who the fuck are you, bruv?
Hey, no, fuck off. Fuck.
Why do you have a fucking mom? Ah! Oh shit! What the fuck? What the fuck? I'm done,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  I'm done. Guys, I'm done. We're on the road now, finally. On the road, finally.
แน่นอนครับ หลังจากคลิปพวกนี้ถูกปล่อยออกไป ชาวคอมเมนต์ก็แห่กันมาคอมเมนต์ว่าเนี่ย fake จัดฉาก เมื่อผมดูไปจนถึงท้ายคลิปแล้วนะครับ ผมนี่ก็ถึงบางอ้อเลย มีการขอไลค์เพื่อดู part ที่สองอีกด้วย แต่ถึงมันจะ fake นะครับ ผมก็คิดว่าพวกเขาทำออกมาดีเหมือนกันนะเนี่ย อันดับสี่ คลิปนี้มาจากช่อง Face K พวกเขาก็รวมกลุ่มกันไปสำรวจตามสถานที่ร้างต่างๆซึ่งคราวนี้ก็มีเป้าหมายอยู่สองที่ ที่แรก ตัว Face K เองก็ไม่สามารถเข้าไปได้นะครับ เพราะว่าเขาตัวใหญ่เกินไป เขาจึงให้เพื่อนคนที่ตัวเล็กกว่าเข้าไปดูว่ามันมีช่องทางอื่นให้เข้าไปอีกหรือเปล่า แต่ทว่าเขาก็ดันไปพบเข้ากับอะไรสักอย่าง
The fuck? Pull him out, pull him out, pull him out. Let's go, let's go. Fuck that. Are you joking?
No way we are going inside there. There you go. I'm shaking. Shake. Holy fuck.
และพวกเขาก็วิ่งหนีออกมา เพื่อนของเขาบอกว่าได้ยินเสียงราวกับว่ามีใครสักคนอยู่ในนั้น และดูเหมือนว่าเขาจะกลัวมาก จนพวกเขากลับไปตั้งหลักกันในรถ ก่อนที่จะมุ่งหน้าไปหมายต่อไป ระหว่างที่พวกเขาเดินสำรวจอยู่นั่น ก็ได้พบเข้ากับอะไรแปลกๆ
This is fucking scary, mate. Uh. Fucking scary, mate. Uh.
พวกเขาก็วิ่งหนีออกมา เสียงนี่มันเป็นเสียงอะไรกันแน่ เสียงคนไร้บ้านมาอาศัยหลับนอนที่นี่หรือเปล่า หรือว่าอาจจะเป็นพลังงานบางอย่างก็เป็นได้อันดับสาม คลิปนี้มาจากช่อง โอมากอส ที วี พวกเขามักจะไปสำรวจตามสถานที่น่ากลัวต่างๆ เช่น บ้านร้าง โรงพยาบาลร้าง ซึ่งบางคลิปก็เจอดีเขาให้จังๆ และคลิปนี้พวกเขาก็ได้ไปสำรวจสถานที่แห่งหนึ่ง ซึ่งว่ากันว่ามีการฆาตกรรมเกิดขึ้น มีเลือดไหลนองเต็มพื้น นั่นก็คือชั้นใต้ดินของโรงแรมมิสปานั่นเอง ในระหว่างที่พวกเขาเดินสำรวจกันอยู่นั่น เขาก็ได้ยินกับเสียงแปลกๆ เช่น Help ที่แปลว่าช่วยด้วย หรือว่า Hell ที่แปลว่านรก ท่านผู้ชมได้ยินว่ามันเป็นเสียงยังไงกันบ้าง จนพวกเขามาถึงจุดจุดหนึ่ง และพวกเขาก็ได้พบกับบางสิ่งบางอย่าง
Bro, was that you? Whoa, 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 what the hell? What? I got that on camera, bro. There was a woman that just walked by right now. I got that on camera, bro. There was a woman that just walked by right now.
อันดับสอง คลิปนี้มาจากช่อง Exploding Abandon ซึ่งก็ตามชื่อช่องเลยนะครับ ชายคนนี้จะออกสำรวจตามเหมืองร้าง อุโมงค์ร้าง จนมาถึงสถานที่แห่งนี้นั่นก็คือเหมืองร้างฮอลตัน เขาก็เดินสำรวจไปเรื่อยๆ มันก็มีน้ำขัง และก็โซ่ห้อยระยวงระยาง บางครั้งเขาก็รู้สึกเหมือนว่ามีใครสักคนกำลังจ้องมองเขาอยู่ จนมาถึงจุดจุดหนึ่ง เขาก็สังเกตเห็นความผิดปกติไอ้สิ่งผิดปกติที่ว่านะครับ มันก็คือโซ่ สังเกตที่โซ่ดีๆ
Uh, swing. So, time to get the hell out of here. A lot of water everywhere.
เส้นอื่นๆมันก็นิ่งกันหมด มีเพียงเส้นนี้แหละที่มันแกว่งไปแกว่งมาอยู่เส้นเดียว ก่อนที่เขาจะตัดสินใจเดินออกมาจากที่นั่นซะ และเวลาก็ผ่านไปหนึ่งปี เขาก็ตัดสินใจที่จะมาที่แห่งนี้อีกครั้ง ซึ่งครั้งนี้เขาก็เข้าไปลึกมาก และเขาก็พบกับสิ่งนี้
What the fuck is that? What the fuck is that?
ก่อนที่เขาจะรีบหนีออกมา และก็มีหลายๆคนพยายามจะแกะว่าไอเสียงเนี่ยมันพูดว่าอะไรกันแน่ มีความหมายว่ายังไง และก็มีคนเดาเอาไว้ว่า มันเหมือนกับเป็นเสียงคนกำลังสั่งการ และก็มีเสียงเตือนจากระเบิดที่เอาไว้ขุดอุโมงค์
What the fuck is that?
อันดับหนึ่ง คลิปนี้ก็มาจากยูโซฟ อามาดิ พวกเขาก็ได้ไปสำรวจโรงเรียนร้างแห่งหนึ่ง พวกเขาก็สำรวจไปเรื่อยๆ ตามทาง พวกเขาก็ดันไปพบเข้ากับปลอกกระสุนปืน ซึ่งน่าจะเป็นลูกแบงค์ ใครมาทำอะไรในสถานที่แห่งนี้กันแน่ และพวกเขาก็ได้ยินเสียงแปลกๆ ก่อนที่จะคิดว่าคงจะมีใครสักคนอาศัยอยู่ในที่แห่งนี้แน่ๆ จนพวกเขาได้เจอกับสิ่งนี้ในตอนแรกพวกเขาคิดว่าคงจะมีกลุ่มอื่นมาสำรวจแบบพวกเขาแน่ๆ เขาจึงตะโกนทักไปเรื่อยๆ แต่แล้วสิ่งที่พวกเขาได้กลับมานั่นก็คือ
Hello? Actually, don't go any more.
ดูเหมือนว่าจะมีอะไรบางอย่างกระทบเข้ากับผนัง และในกรณีเลวร้ายสุดๆ มันก็คือเสียงปืน ซึ่งพวกเขาก็ไม่รอช้า และก็รีบหนีออกมา และท้ายคลิปเขาก็บอกให้คนดูแชร์ ถ้าถึงเป้าเขาจะไปสำรวจสถานที่แห่งนี้อีกครั้ง และพวกเขาก็ได้มาจริงๆ งวดนี้พวกเขาก็ได้ยินเสียงแปลกๆ รวมไปถึงเสียงแบบนี้ด้วย
Pull my arm. I'll help him get up.
พวกเขาได้ยินเสียงเหมือนคนวิ่งมาหา แต่ทว่าพวกเขากลับมองไม่เห็นอะไรเลย หลังจากนั้นพวกเขาก็ไม่รอช้าและรีบวิ่งหนีออกมา ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับ ห้า อันดับยูทูบเบอร์ไปเจออะไรแปลกๆ หากท่านผู้ชมชอบนะครับ ก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกผมแล้วก็กดไลค์ให้ผมด้วย และถ้าหากท่านผู้ชมชอบคลิปน่ากลัวน่ากลัวแบบไหนนะครับ ก็สามารถคอมเมนต์บอกผมไว้ได้เช่นกัน ก็ขอบคุณท่านผู้ชมด้วยนะครับ ที่รับชมรับฟังมาขอบคุณมาก แล้วเจอกันใหม่นะครับ กับรายการสยองซะไม่มี part หน้า bye สวัสดีครับ